กราบสวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะฮะ แล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ทางฟุตบอลนะครับคือวันพุธ ที่ 30 กรกฎาคมปี 2568 นะครับสำหรับค่ำคืนใกล้สิ้นเดือนแบบนี้นะฮะผมก็หยิบมาฝากเพียงแค่ 5 คู่เช่นเคยนะครับที่ผมมองว่าค่อนข้างจะน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ โดย 5 คู่ที่ผมหยิบมาฝากก็จะอยู่ในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากนะครับก็จะเป็นหน้าของคาราบักเปิดบ้านกับเชลบอนคู่ที่2มอลโมเปิดบ้านกับลิกาสและคู่ที่3นะครับเฟเรนวอลซี่เปิดบ้านกับโนอาส่วนคู่ที่4พานาธิไนกอสเปิดบ้านกับกาสโกเรนเจอร์และคู่ที่5คู่สุดท้ายนะครับเรดบูลซัลซ์บวกเปิดบ้านกับ SK บานนะครับ ส่วนกิจกรรมทายสกอร์ของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าคู่แรกเช่นเคยนะฮะสามารถพิมพ์ตอบทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าคู่นี้สกอร์จบที่อะไร แล้วก็อย่าลืมแคปหลักฐานนะครับผมส่งมาที่ห้องอาหารของเราก่อนเวลาบอลเตะ1ชั่วโมงนะครับหรือว่าเวลา4ทุ่มตรงสามารถส่งหลักฐานมาได้ลิงก์ใต้ description หรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ทิ้งไว้ทั้งสองที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหรือว่าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับผมก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด24ชั่วโมงแล้วก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันครับผมว่าท่านช่วยกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ อย่างน้อยก็จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะครับผม และถ้าหากว่าเราพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปลุยเลยครับ จูหงก็มาที่คู่แรกนะครับผมในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยาวๆไปเลยนะครับโดยจะเป็นหน้าของคาราบักเปิดบ้านกับเชลบอนนัดที่2นะครับในเวลา5ทุ่มตรง แฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของคาราบักนะครับผมตอนที่2เมตรส่วนราคา2ไหลลงมาอีก1คลิกอยู่ที่1เมตร75และกำแพงสูงต่ำอยู่ที่3เมตรถึง3เมตร25นะครับ สำหรับเฮดเฮดนัดที่แล้วนะครับผมก็จะเป็นทางฝั่งของคาราบักที่สามารถบุกมาถล่มไปถึง3-0และถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านคาราบักนะครับผมพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง6ครั้งยันเสมอ1แล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.4 ลูกต่อเกมเลยนะครับแล้วก็เสียประตู 1.3 ลูกต่อเกมแถม10เกมมานี้เข้าวินมาได้ถึง5ครั้งจบเกมสูงไปอีก3ครั้งนะครับโดยนัดล่าสุดคือการที่สามารถบุกไปเอาชนะเชลบอลนะฮะที่3-0ส่วนทางฝั่งเชลบอลเองนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง4ครั้งยันเสมอ3แพ้ไปอีก3ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 1.4 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.1 ลูกต่อเกมนะครับ แถม10เกมวันนี้ก็สามารถเข้าวินมาได้ถึง5ครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีก4ครั้งโดยนัดล่าสุดของพวกเขาก็เหมือนเช่นเคยนะครับคือการที่เปิดบ้านแพ้คาราบักไปนะฮะที่3-0แล้วถ้าเรามาดูผลการในบ้านของเจ้าบ้านคาราบักนะครับผมในที่5นัดล่าสุดวันนี้ก็ยอดเยี่ยมเลยนะครับพวกเขาสามารถชนะไปถึง4ครั้งยันเสมอไปอีก1ครั้งโดยจะมีชนะสแตนดาร์ดซัมควีสนะฮะที่ 2-0 ชนะอารัสนักชิวาไปได้อีก 2-0 นะครับแล้วก็สามารถชนะ FK คาปัสคันกาไปได้อีก 3-0 เสมอกับซาบาไปอีก 2-2 แล้วก็สามารถชนะซีล่า FK ไปได้อีก4-0เลยนะครับส่วนฝั่งเชลบอลนะครับผลงานนอกบ้าน5นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้กันเลยนะครับแต่ว่าพวกเขาสามารถชนะเพียงแค่2ครั้งแล้วก็ยันเสมอไปอีก3ครั้งโดยจะมีชนะเซนต์แพทริกที่ 1-0 เสมอวอเตอร์ฟอร์ดไปอีก 2-2 แล้วก็เสมอกับเซนต์กาเวไปอีก 1 นัดต่อมาก็เสมอกับรินฟิลไปอีก1-1นะครับแล้วก็สามารถชนะเฟวิลเรนเจอร์ที่4-0สำหรับคู่นี้นะครับผมสภาพความพร้อมก่อนเกมและก็แผนการเล่นของคู่นี้ตอนที่ผมหาข้อมูลตัวนี้ก็ยังไม่มีเลยครับงั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนฮะสำหรับนัดที่ผ่านมานะครับผมก็จะเป็นทางฝั่งของคาราบักที่ถือว่าถล่มซาเล่เลยนะครับที่3-0แต่แถมวันนี้พวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับแล้วก็จะมีผลการในบ้านที่เป็นตัวการันตีด้วยนะฮะโดยใน8นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับพวกเขาเสียประตูไปเพียงแค่2ลูกเองนะครับผมโดยจะเป็นนัดที่ยันเสมอกับทางด้านของซาบา FK ไปนะครับที่2-2ส่วนที่เหลือก็ถือว่าชนะแบบขาดลอยเลยนะครับโดยที่พวกเขาจะยิง2ลูกขั้นต่ำที่เกือบทุกเกมเลยนะครับส่วนทางฝั่งเชลบอลเองนะฮะผลงานชนะล่าสุดของฤดูกาลนี้ก็เพิ่งมาแพ้กับทางด้านของคาราบักไปนะฮะที่3-0ส่วนผลงานนอกบ้านของพวกเขานะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะแอบน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะฮะโดยการที่เขาต้องไปกับทางด้านของคาราบักในวันนี้นะครับผมก็มองว่ายังไงก็น่าจะอีรอกเดิมเลยนะครับยังไงสำหรับคู่ที่ผมขอต่อไปในหน้าของคาราบักนะครับที่1เมตร75เรามาต่อกันคู่ที่2เลยนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของมาโม FF เปิดบ้านกับลิกาฟูโบราสโกรานะครับในเวลาเที่ยงคืนตรงโดยแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของมาโมต่อที่1เมตรครึ่งส่วนราคา2ไหลเข้าไป1กิ๊กอยู่ที่1เมตร75และกำแพงสูงต่ำที่3เมตรถึง3เมตร25นะครับ สำหรับ head to head ของคู่นี้นะฮะพวกเขาก็เจอมาถึง2ครั้งเลยนะครับโดยนัดแรกจะเป็นเมื่อปี2024นะครับแล้วก็จะเป็นการเจอกันในเกมอุ่นเครื่องโดยจะเป็นทางฝั่งของเมาโมที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะมาได้ที่1-0ส่วนนัดที่2นะครับก็จะเป็นทางฝั่งของเมาโมเช่นเคยนะฮะที่สามารถบุกไปถล่มมาได้ที่4-1เลยนะครับ แล้วถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเมาโมนะครับผมก็ถือว่ายังไม่แพ้กันเลยนะครับโดย10นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปถึง7ครั้งยันเสมอไปอีก3โดยเฉลี่ยยิง 2.2 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.7 ลูกต่อเกม แถม10เกมวันนี้เข้าไปได้ถึง7ครั้งจบเกมสูงไปอีก5ครั้งนะครับ โดยนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งบุกไปเอาชนะบอมมาพอคาน่ามานะครับที่3-2ส่วนฝั่งลีกาสเองนะครับผมผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง9ครั้งและก็แพ้ไปอีก1ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 2.5 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.8 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้นะฮะก็สามารถเข้าไปได้ถึง5ครั้งจบเกมสูงไปอีก4ครั้งโดยนัดล่าสุดของพวกเขาคือการที่สามารถเปิดบ้านถล่มทางหน้าของตูกุมไปนะครับที่6-2และถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านเมาโมนะฮะโดย5นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเช่นเคยนะครับสามารถชนะไปถึง3ครั้งยันเสมอไปอีก2ครั้งโดยจะมียันเสมอโซน่าที่ 0-0 เสมอฮักเคนไปอีก 0-0 ในบอลถ้วยนะครับนัดต่อมาก็เจอฮักเคนอีกครั้งในเกมลีกแล้วก็สามารถเอาชนะมาได้ที่3-0แล้วก็สามารถชนะนอกปิ้งไปได้อีก 3-1 ชนะซาเบอร์ทาโร่ไปได้อีก 3-1ส่วนฝั่งของริการ์ดนะฮะผลงาน5นัดล่าสุดที่นอกบ้านก็ถือว่ายอดเยี่ยมไม่แพ้เลยนะครับพวกเขาสามารถเหมาชนะไป5นัดรวดเลยนะครับโดยจะมีชนะเจลกาวาที่ 1-0 แล้วก็สามารถชนะดาวกาฟิลไปได้อีก 7-1 นะครับนัดต่อมาก็สามารถชนะเลวเดียทาวลินมาได้ 1-0 แล้วก็เจอกับเจลกาวาอีกครั้งในบอลถ้วยนะครับผมนัดนี้ก็สามารถชนะไปได้อีกเช่นเคยครับที่1-0 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านคือการที่สามารถบุกไปเอาชนะเมลต้ามานะครับที่4-0เลยครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมสภาพความพร้อมก่อนเกม และก็แผนการเล่นของคู่นี้ ตอนที่ผมหาข้อมูลตัวนี้ก็ยังไม่มีเลยครับงั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนฮะ โดยนัดที่แล้วนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งมัลโม่เองนะครับที่สามารถบุกไปถล่มได้ถึง4-1เลยครับก็ถือว่าได้เปรียบมากๆนะฮะแถมนัดนี้พวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าทางฝั่งของมัลโม่พวกเขาน่าจะกินนิ่มตามเคยนะครับผมถึงแม้ว่าทางฝั่งของรีกัสเองนะฮะผลงานอาจจะดูดีก็ตามนะครับแต่ผมว่าเกรดบอลมาค่อนข้างที่จะห่างกันแบบมากๆเลยนะฮะ อย่างไรสำหรับคู่ที่ผมขอต่อหน้าของมัลโม่นะครับที่1 เมตรครึ่งนะครับ เรามาตอนคู่ที่3แล้วนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของเฟเรนวอลซี่เปิดบ้านจากทางหน้าของ FC โนอานะครับในเวลาตี 1ตรง แฮนดิแคปแรกก็จะไปให้หน้าของเฟเรนวอลซี่ต่อที่1เมตรครึ่งส่วนราคา2ไหลลงมาอีก1กี้ที่1เมตร25และกำแพงสูงต่ำที่2เมตร75ถึง3เมตรนะครับ สำหรับนัดที่แล้วนะครับผมก็จะเป็นทางฝั่งของเฟเรนวอลซี่เองนะครับที่สามารถบุกไปเอาชนะมาได้ที่2-1ส่วนฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเฟเรนวอลซี่นะครับผมก็ถือว่ายังไม่แพ้เลยนะครับพวกเขาสามารถชนะถึง7ครั้งยันเสมอไปอีก3ครั้งโดยเฉลี่ยยิง2ลูกต่อเกมเสียประตู 0.8 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้เข้าวินมาได้ถึง7ครั้งจบเกมสูงไปอีก4ครั้งนะครับโดยนัดล่าสุดเพิ่งเล่นในเกมลีกมานะฮะคือการที่สามารถบุกไปยันเสมอกับทางด้านของฮังการเรียนมาได้ที่1-1เรามาดูลองฝั่งของโนอาร์ก่อนนะครับโดยที่ผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะถึง5ครั้งยันเสมอ3แพ้ไปอีก2ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 1.6 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.1 ลูกต่อเกมแต่ว่า10เกมวันนี้นะครับก็เข้าวินมาได้เพียงแค่3ครั้งจบเกมสูงไปอีก4ครั้งนัดล่าสุดคือการที่เปิดบ้านแพ้เฟเรนวอลซี่ไปนะฮะที่2-1แล้วถ้าเรามาดูผลการในบ้านของเจ้าบ้านเฟเรนวอลซี่นะครับโดยที่5นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะถึง3ครั้งแล้วก็ยันเสมอไปอีก2ครั้งนะครับแม้ว่าจะเป็นการชนะฮังการีที่ 3-1 ยันเสมอกับทางด้านของวิดีโอตันปุสคัสไปอีก 1-1 นัดต่อมาก็ยันเสมอกับปาร์คซิเซไปอีก 1-1 นะครับแล้วก็สามารถชนะแฟฮว่าวิดีโอตันไปได้อีก 3-0 แล้วก็สามารถเอาชนะฟาสตาฟสลิดนะฮะไปได้อีก1-0ส่วนฝั่งโนอาร์นะครับผลงานของบ้านนัดล่าสุดวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับพวกเขาสามารถยันเสมอถึง4ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งโดยจะมีการยันเสมอกับทางด้านของ FK แวนที่ 2-2 แล้วก็ยันเสมอกับทางด้านของบานานไปอีก 3-3 นะครับนัดต่อมาก็แพ้กับทางด้านของอาราสเคิร์สไปอีก 1-0 เสมอซอยารูแฮงไปอีก 0-0 แล้วก็สามารถยันเสมอกับทางด้านของบูดุกนอสปอสโกโลกาไปได้อีก 2-2 นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมสภาพความพร้อมก่อนเกม และก็แผนการเล่นของคู่นี้ ตอนที่ผมหาข้อมูลตัวนี้ก็ยังไม่มีเลยครับงั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนฮะเอาตามตรงนะครับผมว่างานนี้น่าเสร็จทางฝั่งของเจ้าบ้านเฟเรนวอลซี่แน่นอนนะครับเดี๋ยวนัดที่แล้วพวกเขาก็สามารถบุกมาเอาชนะได้ที่2-1ซึ่งผมก็มองว่าพวกเขาอาจจะดูเชิงกันไปก่อนนะครับและแถมวันนี้พวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านผมก็มองว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนแผนกันไปอยู่บ้างนะฮะแถมชื่อชั้นกับเกรดบอลของพวกเขาก็ถือว่าค่อนข้างจะห่างกันแบบมากๆเลยนะครับผม ส่วนฝั่งของโนอาเนะฮะก็ถือว่าประรองกว่าทุกด้านจริงๆเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมก็ขอตอบในด้านของเฟเรมอลซี่ที่1เมตร25นะครับ เรามาต่อกันคู่ที่4เลยนะครับผมก็จะเป็นทางฝั่งของพานาธิไนกอสเปิดบ้านเจอกับกาสโกเรนเจอร์ในเวลาตี 1ตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของพานาธิไนกอสต่อที่ จุด 5 นะครับส่วนราคา2แรงลงมาอีก1คลิกอยู่ที่ครึ่งเมตรและกำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่ง2เมตร75 Head to Head นัดที่แล้วนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของกลาสโกเรนเจอร์ที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่2-0แล้วถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านพานาธิไนกอสนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง4ครั้งยันเสมอไปอีกเพียงแค่1ครั้งนะครับแล้วก็แพ้ไปอีก5ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.3 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.1 ลูกต่อเกมแถม10เกมมานี้เข้าวินมาได้ถึง4ครั้งจบเกมสูงไปอีก5ครั้งซึ่งนัดล่าสุดนะฮะคือการที่บุกไปแพ้กับทางด้านของกลาสโกเรนเจอร์มานะครับที่2-0ส่วนทางฝั่งของกลาสโกเรนเจอร์นะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้แอบหนักที่เสมออยู่เหมือนกันนะฮะโดยการที่พวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่3ครั้งยันเสมอไปอีก6แล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง2ลูกต่อเกมเสียประตู 1.4 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้นะครับก็สามารถเข้าวิวได้ถึง4ครั้งจบเกมสูงไปอีก7ครั้งโดยนัดล่าสุดของพวกเขานะครับคือการที่เปิดบ้านยันเสมอกับมิดเดิลสโบไปนะฮะที่2-2แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านพานาธิไนกอสนะครับในที่5นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง4ครั้งและก็แพ้ไปเพียงแค่1ครั้งโดยจะมีชนะ ATM ไปนะฮะที่ 3-1 แล้วก็สามารถชนะทางด้านของ PAOK ซาโลนิกาไปได้ 3-1 นะครับ นัดต่อมาก็แพ้กับทางด้านของโอลิมปิกอสบีก 1-0 ชนะเมตาลิส 1925 ไปได้ 3-0 นะครับแล้วก็สามารถชนะเวสเตอร์โลที่ 3-1 ส่วนทางฝั่งของกลาสโกเรนเจอร์นะครับผลงานนอกบ้านนัดล่าสุดวันนี้ก็หนักไปที่เสมอเช่นเคยนะครับพวกเขาสามารถชนะเพียงแค่1ครั้งยันเสมอ3แพ้ไปอีก1ครั้งโดยจะมีชนะดันดีไปที่ 4-3 ยันเสมออาบดีนไปอีก 2-2 แล้วก็แพ้กับแอตเลติกบิลบาไปอีก 2-0 นัดต่อมาก็สามารถยันเสมอเซนต์เบเรนไปอีก 2-2 เสมอฮิเมเนียนไปอีก 2-2 นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมสภาพความพร้อมก่อนเกมและก็แผนการเล่นของคู่นี้ตอนที่ผมหาข้อมูลตัวนี้ก็ยังไม่มีเลยครับงั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนฮะสำหรับนัดที่แล้วนะฮะทางฝั่งของพานาธิไนกอสพวกเขาเหลือผู้เล่นไม่ถึง10คนเลยนะครับก็ไม่แปลกนะฮะที่พวกเขาจะแพ้ไปนะครับผมแต่ว่าวันนี้พวกเขาได้กลับมาได้ในบ้านนะครับซึ่งผมก็มองว่าพวกเขาน่าจะมีการปรับเปลี่ยนกันไปอยู่บ้างนะฮะส่วนทางฝั่งของเรนเจอร์นะครับผมก็ถือว่าเจอมาค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับถ้านับโดยรวมนัดนี้ก็จะเป็นนัดที่6ที่พวกเขาได้มาเจอกันนะครับแล้วผมก็มองว่าทางฝั่งของเรนเจอร์นัดนี้น่าจะมีการเน้นป้องกันเป็นพิเศษเลยนะฮะเนื่องจากนัดที่แล้วพวกเขาสามารถกรอบไปได้ถึง2-0เลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอวัดใจรอมาหน้าของกลาสโกเรนเจอร์นะครับที่ จุด 75 นะครับ เรามาต่อกันคู่สุดท้ายแล้วนะครับผมก็จะเป็นหน้าของเรดบูลซอลส์บวกเปิดบ้านจาก SK บานในเวลา 1:45 ทีแฮนดิแคปแรกก็จะเปิด5หน้าของเรดบูลซอลบวกตอนที่1เมตร25ส่วนราคา2ไหลเข้าไป1กิกที่1เมตรครึ่งนะครับและก็แพงสูงต่ำที่3เมตรถึง3เมตร25สำหรับ Head to Head นัดที่แล้วนะครับก็จะเป็นทางฝั่งเรดบูลซอลบวกที่สามารถบุกมาถล่มบาร์ได้ถึง4-1เลยนะครับ และถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเรดบูลซอลบวกพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง6ครั้งยันเสมอ1แพ้ไปอีก3ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.1 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.5 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้เข้าวินมาได้ถึง4ครั้งจบเกมสูงไปอีก5ครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปถล่มทางด้านของยูเนียนดีตาร์มานะที่4-0ส่วนฝั่งบลานนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง5ครั้งยันเสมอ1แพ้ไปอีก4ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.6 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.7 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้นะครับพวกเขาเข้าวินมาได้ถึง4ครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีก5ครั้งซึ่งนัดล่าสุดคือการที่เปิดบ้านแพ้เรดบูลซอลบวกเลยครับที่4-1แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านเรดบูลซอลบวกเลยครับโดยที่5นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง2ครั้งยันเสมอ1แพ้ไปอีก2ครั้งแม้ว่าจะเป็นการที่สามารถเอาชนะราปิดเวนนาที่ 4-2 ยันเสมอกับอัลฮิลาลไปอีก 0-0 แล้วก็แพ้กับเรอัลมาดริดไปอีก3-0นะครับนัดต่อมาก็สามารถชนะคาราบักที่ 2-1 แล้วก็แพ้กับไดบี้เคาน์ตี้ไปอีก2-1ส่วนฝั่งของบรานผลงานนอกบ้าน5นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งเองนะครับยันเสมอ2แพ้ไปอีก2ครั้งโดยจะมียันเสมอไบรท์ไปนะฮะที่ 1-1 แล้วก็สามารถชนะฮาวเกซุนที่ 2-0 นัดต่อมาก็โดนโบโดกิมตบไปอีกนะฮะที่3-0 แล้วก็สามารถยันเสมอฮามคามไปอีก 1-1 แล้วก็แพ้กับทางด้านของ KFM ออสโลปี 2-0 สำหรับคู่นี้นะครับผมสภาพความพร้อมก่อนเกมและก็แผนการเล่นของคู่นี้ตอนที่ผมหาข้อมูลตัวนี้ก็ยังไม่มีเลยครับงั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนฮะสำหรับคู่นี้นะครับผมตั้งฝั่งของเรดบูลซอลบวกผมว่ายังไงก็น่าจะกินเต็มมากๆเลยนะครับแถมนัดที่แล้วนะครับพวกเขาก็สามารถตบถล่มบาร์ไปได้ถึง4-1และบวกกับว่าวันนี้นะครับพวกเขาได้กลับมาในบ้านผมก็มองว่าพวกเขาน่าจะถล่มคู่แข่งได้แบบตามเคยเลยนะครับทางฝั่งของบรานเองนะครับผมก็ต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าผลงานของเขาค่อนข้างจะดูทรงๆอยู่เหมือนกันนะฮะซึ่งผลงานของเขาก็ถือว่าเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้จริงๆเลยนะครับและบวกกับว่าผลงานนอกบ้านของเขาเองนะครับผมตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับผมยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อหน้าของ Red Bull Salzburg นะครับที่1เมตร25นะครับ และเป็นยังไงกันบ้างผม5คู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้หวังว่าน่าถูกใจทุกท่านนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจก็สามารถหยิบสติก้าไปเลยนะฮะ อย่าลืมนะครับอย่าลืมเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีหนึงนะครับผมส่วนข้อมูลไหนที่ผมตกหล่นไปผมขอกราบอภัยอีกทีนะครับแล้วก็5คู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับว่าผมเลือกคู่ไหนไปบ้างโดยในคู่แรกผมต่อมาในหน้าของคาราบักที่1เมตร75แล้วคู่ที่2ก็ต่อมอลโม่ไปนะครับที่1เมตรครึ่งส่วนคู่ที่3ต่อเฟเรนวารอฟสกี้ไปอีก1เมตร25และคู่ที่4นะครับรองไปหน้าของเรนเจอร์ที่จุด5ส่วนคู่ที่5คู่สุดท้ายนะครับต่อเรดบูลซัลซ์บวร์กไปที่1เมตร25นะครับก็ถือว่าบอลต่อเพียบเลยนะฮะแล้วก็ก่อนจะไปเคียงกันไปนะครับผมอย่าลืมว่าห้องอาหารของเรานะฮะมีกิจกรรมทายสกอร์ทุกวันนะครับสามารถพิมพ์สองทีมไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการกดลิงก์ใต้ description หรือว่าคอมเมนต์นะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วครับหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเลยนะครับที่ห้องอาหารของเรานะฮะเปิดตลอด 24 ชั่วโมงและผมก็ขอฝากท่านอีกหนึ่งอย่างนะครับช่วยผมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นแรงใจให้ผมการทำงานนะครับผมอย่างไรสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะอย่างไรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ